สวัสดีค่ะ พบกับ aksononlearn วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับครูเกตในรายวิชาภาษาไทยชั้นป .2 นั่นเองค่ะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะเรียนในวันนี้ใช่ไหมคะ นักเรียนจะต้องเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนั่นก็คือ สมุดดินสอและยางลบเพื่อที่จะจดบันทึกไปพร้อมกับครูนั่นเองค่ะ เอาละค่ะวันนี้นะคะ เราจะได้เรียนมาตราตัวสะกดตัวอะไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ นักเรียนจะต้องมาช่วยครูเนี่ยนำดอกไม้มาใส่กระถางเพื่อที่จะเตรียมขายนะคะ เรามาดูกันว่า ต้นไม้ที่จะต้องมาอยู่ในกระถางเนี่ยจะต้องเป็นคำที่ครูสอนไปแล้วเท่านั้นนะคะ มาดูคำแรกกันเลยนะคะคำว่ามดคำว่ามดคำว่ามดไม่ยอมมาอยู่ในกระถางแสดงว่าคำนี้ครูยังไม่ได้สอนใช่ไหมคะคำต่อมาค่ะคำว่า การบ้าน การบ้านมาแล้วแสดงว่าคำนี้ครูสอนไปแล้วใช่ไหมคะคำต่อไปค่ะ วิวัฒน์แสดงว่ายังไม่ได้เรียน ต่อไปค่ะคำว่าตำรวจคำนี้ก็ไม่ยอมมาอยู่ในกระถางอีกแล้ว ต่อมาคำว่าลิปสติกคำนี้คือคำที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ต่อมาค่ะคำว่า ร่มเย็นคำนี้ก็เรียนไปแล้วเช่นกัน ต่อไปค่ะคำว่ามงกุฎแสดงว่าคำนี้ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่า นาฏคำว่านาฏก็ยังไม่ได้เรียนเช่นกันคำต่อไปเลยค่ะคำว่า ปุยฝ้ายคำนี้ลงมาอยู่ในกระถางแล้ว แสดงว่าเราเรียนผ่านมาแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปค่ะคำว่า ภาครัฐ ไม่ยอมมาแสดงว่ายังไม่ได้เรียนเช่นกันคำต่อไปค่ะคำว่า วิชาคำนี้เรียนไปแล้วใช่ไหมคะคำต่อไปคำว่า พืชคำนี้ก็ยังไม่ได้เรียนเหมือนกันคำสุดท้ายค่ะคำว่า ดาวเรือง แล้วเรามาดูกันว่าคำที่อยู่ในกระถางเนี่ยที่เราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ ตรงกับมาตราตัวสะกดแม่อะไร มาดูคำแรกนะคะคำว่า การบ้านคำว่าการบ้านตรงกับมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเองคำต่อมาค่ะคำว่า ปุยฝ้าย คำว่าปุยฝ้ายตรงกับมาตราตัวสะกดแม่เกย คำต่อมานะคะลิปสติกเห็นไหมคะคำนี้คำว่าลิป อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กบและคำว่า ติกใช่ไหมคะอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกนั่นเอง ต่อไปค่ะคำว่าวิชาคำนี้ไม่มีตัวสะกดดังนั้นอยู่ในแม่กอกา คำต่อมาค่ะคำว่าร่มเย็น ก็คือคำว่าร่มและเย็นใช่ไหมคะคำว่าร่มอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลมและคำว่าเย็นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลนั่นเอง สุดท้ายค่ะคำว่า ดาวเรือง คำว่าดาวมีวอแหวนเป็นตัวสะกดดังนั้น อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกิลและคำว่าเรืองมีงองูเป็นตัวสะกดดังนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง แล้วคำที่ไม่ยอมลงมาอยู่ในกระถางล่ะคะนักเรียนคิดว่าตรงกับมาตราตัวสะกดแม่อะไร สังเกตคำเหล่านี้นะคะเสียงพยัญชนะท้ายออกเสียงเหมือนตัวอะไรคะ ออกเสียงเหมือนตัวดอเด็กนั่นเองใช่เลยค่ะดังนั้นต่อไปเราก็จะมาเรียน มาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กดใช่ไหมคะนักเรียนคิดว่าพยัญชนะตัวใดเป็นตัวสะกดคะ แน่นอนค่ะว่าเป็นดอเด็กนั่นเอง ดังนั้นดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา แล้วจากคำที่เราดูไปเมื่อสักครู่ใช่ไหมคะมีพยัญชนะตัวอื่นๆอีกที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด จะมีตัวใดนั้นไปดูกันค่ะ ภาพแรกเป็นภาพจานใช่ไหมคะดังนั้นตัวนี้จึงเป็น จอจาน ต่อมาค่ะเป็นชอช้าง ต่อมาคือซอโซ่ ดังนั้นจอจานชอช้างซอโซ่เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ และยังมีอีกนะคะมีดอชฎา ตอปะตัก และถอฐาน ทั้งสามตัวนี้ก็เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเหมือนกัน ยังไม่หมดนะคะ ตัวนี้คือ ทอนางมนโท ทอผู้เฒ่า ตอเตา สามตัวนี้เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกันค่ะ ยังไม่หมดอีกค่ะ ยังมีอีกคือทอถุง ทอทหาร และทอธง สามตัวนี้เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกันค่ะ เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยยังมีอีกนะ อันนี้คือสอศาลา สอฤาษี สอเสือ สามตัวนี้เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกันค่ะ ดังนั้นมาตราตัวสะกดแม่กดมีดอเด็กเป็นตัวสะกดที่ตรงตามมาตรา และมีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท ทอผู้เฒ่า ตอเตา ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี สอเสือ เป็นตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรา แต่มีเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนั่นเองค่ะ แต่สำหรับบทเรียนในวันนี้นะคะ ครูก็จะพาไปเรียนพยัญชนะที่เป็นตัวสะกดในมาตราตัวสะกดแม่กดเพียงเก้าตัวนั้นก็คือ ดอเด็ก จอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอประตัก ถอฐาน ทอนางมุนโท และทอผู้เฒ่านะคะ ส่วนตัวที่เหลือนักเรียนจะได้เรียนในบทเรียนถัดไปนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็ต้องมาแยกองค์ประกอบของคำกันก่อนนะคะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพมดใช่ไหมคะ มด พยัญชนะต้นคือ มอม้า มีดอเด็กเป็นตัวสะกด สระล่ะคะ คำว่ามดเป็นสระแบบลดรูปใช่ไหมคะ ดังนั้นสระที่ใช้คือสระโอ และไม่มีรูปวรรณยุกต์ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ มด อ่านว่ามด คำว่ามดมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ดังนั้นเป็นมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ อะไรที่อยู่ในป้อมตรงนี้คะ นั่นก็คือ ตำรวจนั่นเองค่ะ ตำรวจมีสองพยางค์นะคะ ครูก็จะแยกเป็นสองพยางค์คือคำว่า ตำและคำว่ารวดนั่นเองค่ะ คำว่าตำพยัญชนะต้นคือ ตอเตา มีตัวสะกดไหมคะคำนี้ ไม่มีนะคะ และสระที่ใช้ก็คือสระอำ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปค่ะคำว่ารวด พยัญชนะต้นคือ รอเรือ มีจอจานเป็นตัวสะกด สระที่ใช้คือ สระอัว แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ ตำรวจอ่านว่าตำรวจ นักเรียนสังเกตคำว่ารวดนะคะ มีจอจานเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำนี้จึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ นักเรียนคิดว่าภาพนี้เป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพหญ้า แต่หญ้าเราจะเรียกว่า พืชนั่นเองค่ะ พืช พยัญชนะต้นคือ พอพาน ตัวสะกดคือชอช้าง และสระที่ใช้ก็คือ สระอือนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ พืช อ่านว่าพืช นักเรียนสังเกตพืชนะคะ ชอช้างเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำว่าพืชจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ คำต่อไปนะคะ นักเรียนเคยดูนางสาวไทยไหมคะ เวลาได้นางสาวไทยได้ที่หนึ่งเนี่ย เขาจะต้องสวมมงกุฎนั่นเองค่ะ มงกุฎมีสองพยางค์ใช่ไหมคะ ครูก็จะแบ่งเป็นคำว่ามงและคำว่ากุฎ คำว่ามงก่อนนะคะ พยัญชนะต้นคือมอม้า และมีงองูเป็นตัวสะกด สระที่ใช้ก็คือสระโอนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ ต่อมานะคะคำว่ากุฎ พยัญชนะต้นคือกอไก่ มีตัวสะกดคือดอชฎา สระที่ใช้ก็คือสระอุนั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ค่ะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ มงกุฎอ่านว่ามงกุฎ นักเรียนสังเกตคำว่ามงนะคะ มีงองูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำว่ามงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กง และคำว่ากุดมีดอชฎาเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้จึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพนางรำใช่ไหมคะ นางรำเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่านาฏ นาฏพยัญชนะต้นคือ นอหนู ตัวสะกดคือตอประตัก สระที่ใช้ชัดเจนมากเลยคือสระอานะคะ แล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะ นาฏอ่านว่านาฏ สังเกตคำว่านาฏนะคะ มีตอประตักเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำว่านาฏจึงอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ภาพต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพที่กำลังประชุมกันอยู่นะคะ ซึ่งเป็นภาพของภาครัฐ ภาครัฐมีสองพยางค์นั่นก็คือคำว่าภาคและคำว่ารัฐ คำว่าภาค พยัญชนะต้นคือ พอสำเภาตัวสะกด คอควาย และสระที่ใช้คือสระอาแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นะคะ คำต่อไปค่ะคำว่ารัฐ พยัญชนะต้นคือรอเรือ ตัวสะกดที่ใช้ถอฐาน สระที่ใช้ก็คือสระอะแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์นั่นเองนะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ ภาครัฐอ่านว่าภาครัฐ นักเรียนสังเกตคำว่าภาคนะคะคำว่าภาคมีคอควายเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนเสียงกอไก่ใช่ไหมคะดังนั้นคำว่าภาคอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่ กกที่ไม่ตรงตามมาตราและคำว่ารัฐมีถอฐานเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก ดังนั้นคำว่ารัฐก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกันค่ะ ต่อไปนะคะ ภาพนี้เป็นภาพที่มีรถไฟฟ้าแสดงว่าประเทศมีการพัฒนาขึ้นมาแล้วใช่ไหมคะถ้ามีการพัฒนาแล้วเราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าวิวัฒน์นั่นเองวิวัฒน์มีสองพยางค์คือคำว่าวิและคำว่าวัด คำว่าวิพยัญชนะต้นคือวอแหวน ไม่มีตัวสะกดสระที่ใช้คือสระอินะคะแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ คำต่อไปค่ะคำว่าวัด คำว่าวัด มีพยัญชนะต้นคือ วอแหวน ตัวสะกดคือทอผู้เฒ่าสระที่ใช้ สระอะนะคะแล้วก็ไม่มีรูปวรรณยุกต์ แล้วนอหนูการันตัวนี้คืออะไรคะ ตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวการันนะคะส่วนเรื่องตัวการันเนี่ยนักเรียนจะได้เรียนในบทเรียนถัดๆไปนะคะ เรามาอ่านคำนี้พร้อมกันนะคะ วิวัฒน์อ่านว่าวิวัฒน์นักเรียนสังเกตคำว่าวัดนะคะมีทอผู้เฒ่า เป็น ตัวสะกดใช่ไหมคะออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาอ่านคำที่มีแม่กดเป็นตัวสะกดกันบ้างนะคะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเขาเป็นอะไรคะ เขามีอาการแน่นหน้าอกใช่ไหมคะดังนั้นทำให้เขารู้สึก อึดอัดนั่นเองนะคะอึดอัดอ่านว่าอึดอัดคำนี้เห็นดอเด็กใช่ไหมคะดังนั้นคำนี้ก็ตรงตามมาตราเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพที่มีทรายติดกับทะเลเราจะเรียกว่าอะไรคะ เราจะเรียกว่า ชายหาดนั่นเอง แล้วชายหาดอ่านว่า ชายหาด คำว่าชายมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ดังนั้นอยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกย และคำว่าหาดมีดอเด็กเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดนั่นเองค่ะ ภาพต่อไป เป็นภาพเจ้าของร้านขายของใช่ไหมคะ ดังนั้นเขาจะเรียกว่าเป็นเจ้าของกิจการนั่นเองค่ะ พร้อมกันด้วยนะคะ กิจการอ่านว่ากิจการ นักเรียนสังเกตคำว่ากิจนะคะ มีจอจานเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นภาพนักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ มีชายคนหนึ่งกำลังบวชใช่ไหมคะ ซึ่งเขายังไม่ได้ใส่ผ้าห่มผ้าเหลืองใช่ไหมคะ ดังนั้น จึงเรียกว่าบวชนาคนะคะ บวชนาคอ่านว่าบวชนาค นักเรียนสังเกตคำว่าบวชก่อนนะคะ มีชอช้างเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็ก คำนี้จึงอยู่ในแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเอง แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่านาค คำนี้มีคอควายเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนกอไก่ ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กกที่ไม่ตรงตามมาตราเช่นกันนะคะ ต่อไปเป็นภาพอะไรคะ นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพการ์ดเรือนกระจก เคยได้ยินคำนี้ไหมคะ อ่าคำนี้อาจจะยากนิดนึงนะ เรามาดูซิว่าคำนี้อ่านว่าอย่างไร การ์ดเรือนกระจก นักเรียนดูคำว่าการ์ดเลยนะเลยนะคะคำว่าการ์ดเห็นไหมคะว่ามีซอโซ่เป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะคำต่อมาค่ะคำว่าเรือน มีนอหนูเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กล กระไม่มีตัวสะกดดังนั้นก็อยู่ในแม่กอกาใช่ไหมคะ แล้วก็คำสุดท้ายคือคำว่าจก มีกอไก่เป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กกนั่นเองค่ะ นักเรียนเห็นภาพนี้ไหมคะ เป็นภาพตาชั่งแบบนี้เราจะเจอที่ไหนคะ เจอในศาลใช่ไหมคะ ดังนั้น ตาชั่งแบบนี้เป็นตราประจำของกฎหมายใช่ไหมคะ กฎหมายคำนี้อ่านว่า กฎหมาย นักเรียนสังเกตคำว่ากฎนะคะ มีดอชดา เป็นตัวสะกด และออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กนะคะ ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานะคะ แล้วก็คำว่าหมายมียอยักษ์เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่เกยนะคะ ต่อไป ภาพนี้อาจจะเป็นป่ารกนิดนึง แต่เรามีคำเรียกค่ะ เราเรียกว่า รกชัด คำนี้ยากนิดนึงนะคะ อ่านว่า รกชัด นักเรียนดูคำแรกนะคะคำว่ารก มีกอไก่เป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราแม่กกนะคะ แล้วก็อีกคำหนึ่งคือคำว่าชัด ดูดูคำนี้นะคะ มีตอประตักเป็นตัวสะกด แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กนะคะ ดังนั้นคำว่าชัดก็เป็นคำที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กด แต่ไม่ตรงตามมาตราใช่ไหมคะ ต่อไป สิ่งนี้เราจะใช้สร้างบ้านใช่ไหมคะ เราเรียกว่า ก้อนอิฐ คำนี้อ่านว่า ก้อนอิฐนะคะ ดูคำแรกคำว่าก้อน มีนอหนูเป็นตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในมาตราแม่กล และอีกคำหนึ่งคือคำว่าอิฐ มีถอฐานเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนี้ดังนั้นคำนี้ก็เป็นคำที่อยู่ในมาตราแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตราค่ะ ต่อไปภาพนี้นักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพของพญาครุฑใช่ไหมคะ พญาครุฑอ่านว่าพญาครุฑ มาดูคำแรกนะคะ พระคำนี้ไม่มีตัวสะกด ดังนั้นคำนี้อยู่ในแม่กอกา คำต่อมาค่ะคำว่ายาไม่มีตัวสะกดเช่นกัน ดังนั้นก็อยู่ในแม่กอกา คำสุดท้ายค่ะคำว่าครุฑ นักเรียนสังเกตนะคะ มีทอนางมณโฑเป็นตัวสะกด ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ ดังนั้นคำนี้ก็อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กดที่ไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ อ้าวแล้วเด็กสองคนนี้กำลังยืนไหว้ใช่ไหมคะ นักเรียนคิดว่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ เป็นคำว่า วัฒนธรรมนั่นเอง วัฒนธรรมไทยคือจะต้องยกมือไหว้กันใช่ไหมคะ เมื่อเจอกันจะต้องยกมือไหว้ทักทายกันนะคะ แล้วคำว่าวัฒนธรรมมาดูว่าสิคะว่าอ่านได้อย่างไร วัฒนธรรมนะคะ มาดูคำแรกค่ะ คำว่าวัด ตัวสะกดคือทอผู้เฒ่า แต่ออกเสียงพยัญชนะท้ายเหมือนดอเด็กใช่ไหมคะ แล้วก็ คำว่าทะไม่มีตัวสะกด อยู่ในแม่กอกา คำว่านะไม่มีตัวสะกดก็อยู่ในแม่กอกา และสุดท้ายคำว่าธรรมไม่มีตัวสะกดเช่นกัน อยู่ในแม่กอกาเหมือนกันค่ะ หลังจากที่เราแยกองค์ประกอบของคำและฝึกอ่านคำมาแล้วใช่ไหมคะ ครูก็จะพานักเรียนมาเขียนคำจากคำอ่านเหล่านี้ให้เป็นคำที่ถูกต้องกันค่ะ เพราะถ้าเมื่อถูกต้องแล้วชายคนนี้ก็จะได้ต้นไม้ไปนั่นเองนะคะ มาดูคำแรกกันค่ะ คำว่ามดกัดจะเขียนได้อย่างไรคะ คำว่ามดกัด ต่อไปค่ะ คำว่าอัฐิ นักเรียนเขียนถูกไหมคะ คำต่อไปนะคะคำว่า วุฒิบัตร ครูเชื่อว่านักเรียนเขียนได้ทุกคนแน่นอนค่ะคำต่อไปนะคะคำว่าเกียจคร้าน สุดท้ายค่ะคำว่า ราชการ นักเรียนสังเกตคำเหล่านี้นะคะมีทั้ง ตรงตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรา เราไปดูต่อไปกันเลยนะคะ หลังจากที่ครูพานักเรียนอ่านไปแล้วใช่ไหมคะครูก็จะพานักเรียนมาทบทวนความรู้โดยการนำคำเหล่านี้มาเติมลงในประโยคเพื่อให้เป็นประโยคที่สมบูรณ์กันนะคะ มาดูกันค่ะว่ามีคำว่าอะไรบ้างคำแรกนะคะคำว่าเท็จคำที่สองอูฐคำที่สามเห็ด คำที่สี่อัฒจันทร์และสุดท้ายคำว่ากบฏนั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าเราจะเติมคำไหนลงไป แกงจุดๆถ้วยนี้อร่อยนักเรียนคิดว่าต้องเป็นแกงอะไรคะ แกง เห็ดนั่นเองอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะแกงเห็ดถ้วยนี้อร่อย ไปประโยคต่อไปเลยค่ะ นักเรียนเดินขึ้นไปนั่งดูกีฬาบนจุดๆนักเรียนคิดว่าที่นั่งสำหรับดูกีฬาเนี่ยเราเรียกว่าอะไรคะ เราเรียกว่า อัฒจันทร์นั่นเองนะคะ เรามาอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเดินขึ้นไปนั่งดูกีฬาบนอัฒจันทร์ ต่อไปค่ะ สมชายเป็นจุดๆต่อประเทศ เป็นจุดๆต่อประเทศนักเรียนคิดว่าเป็นอะไรคะเป็นสิ่งไม่ดีแน่นอน เราเรียกว่า กบฏนั่นเองนะคะอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะสมชายเป็นกบฏต่อประเทศ ต่อไปค่ะ นักเรียนเห็นคนขี่จุดๆที่ทะเลทราย นักเรียนคิดว่าอะไรอยู่ทะเลทรายคะ นั่นคืออูฐนั่นเองนะคะอ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ นักเรียนเห็นคนขี่อูฐที่ทะเลทราย สุดท้ายค่ะ กัญญาพูดจุดๆผ่านรายการวิทยุ คำสุดท้ายก็คือ เท็จนั่นเอง อ่านประโยคนี้พร้อมกันอีกครั้งนะคะ กัญญาพูดเท็จผ่านรายการวิทยุย้ำอีกครั้งนะคะว่ามาตราตัวสะกดแม่กดมีพยัญชนะได้แก่ดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชฎาตอประตักถอฐานทอผู้เฒ่า ทอนางมนโท ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤาษี และสอเสือนะคะ เมื่อคำเหล่านี้มาเป็นตัวสะกดใช่ไหมคะ อาจจะมีทั้งตรงมาตามมาตราและไม่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ และจนถึงตอนนี้เราก็เรียนมาถึงมาตราตัวสะกดแม่กดแล้วนะคะ แต่ว่านักเรียนสังเกตเห็นไหมคะว่ากุญแจนี้ยังล็อกอยู่เลย แสดงว่าเรายังเรียนบทเรียนนี้ไม่จบนั่นเองนะคะ และเราจะได้เรียนต่อในบทเรียนถัดไปค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับการเรียนในวันนี้ นักเรียนมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด โดยภาพแรกนักเรียนมีความเข้าใจแล้ว ภาพที่สองยังมีข้อสงสัยอยู่บ้างเล็กน้อย หรือภาพที่สามยังไม่เข้าใจเลย หากนักเรียนมีข้อสงสัยหรือยังไม่เข้าใจ สามารถย้อนกลับมาดูวิดีโอนี้ได้อีกครั้งนะคะ และวันนี้นักเรียนก็ได้เรียนมาตราตัวสะกดแม่กดไปแล้ว อย่าลืมกลับไปทบทวนพร้อมกับฝึกอ่านและฝึกเขียนให้คล่องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education